ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่ 24 พฤศจิกายนอัปเดตกันทุกวันนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ความจริงปรากฏครับ AOT ฟันเขมรโบะแตกไทยทำถูกแหกกลางเวทีโลกกันเลยทีเดียวกับกรณีของทุ่นระเบิดที่มีมติออกมาแล้วพร้อมกับเรื่องราวล่าสุดครับฮุนเซนเนี่ยทุ่มไม่อั้นเทหมดหน้าตักตัดถนน 10 เมตรเพื่อที่จะขนอาวุธหนักตามแนวชายแดนและก็ยังดูทีท่าเนี่ยไม่ยอมและไม่จบง่ายๆซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับตามกันต่อกับอัปเดตความคืบหน้ากรณีของพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 เองโดยกองกำลังนเรศวรนั้นพร้อมตอบโต้เช่นเดียวกันก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอัปเดตเรื่องราวล่าสุดก่อนเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนของไทยเราโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับที่มีรายงานเพิ่มเติมออกมาเรียกว่าฮุนเซนนั้นไม่ยอมจบง่ายๆนะครับเพราะเขมรมีการสร้างถนนกว้างถึง 10 เมตรนะครับเพื่อเป็นการใช้ขนอาวุธหนักตามแนวชายแดนซึ่งเรียกว่าเป็นการเทหมดหน้าตักเลยก็ว่าได้นะครับกับถนนคอนกรีตกว้าง 10 เมตรเนี่ยเตรียมที่จะใช้ขนอาวุธหนักเข้าไปที่เนิน 745 ซึ่งเขมรก็ยังยึดเอาไว้อยู่แล้วฐานไทยเราเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับเขมรในพื้นที่เนิน 745 นะครับเราก็ต้องใช้การลาดตระเวนนานถึง 8-9 ชั่วโมงโดยก็เป็นรายงานจากผู้นำหรือว่าสสในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเองนะครับก็มีข้อมูลและก็ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาครับซึ่งตอนนี้เทียบไม่เห็นเลยก็คือถนนของกัมพูชากับการขนอาวุธหนักเนี่ยสามารถใช้รถยนต์ถึง 3 คันเดินทางไปเส้นเดียวกันได้แล้วก็สามารถวิ่งสวนขึ้นเนิน 745 ได้ทันทีทำให้โอกาสนี้ครับเขมรถือว่าได้เปรียบกับเนิน 745 นะเพราะลำเลียงขนอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เร็วกว่าเราเนี่ยหลายเท่าตัวเข้าพื้นที่ได้ง่ายกว่าและก็รวดเร็วกว่าซึ่งเมื่อตัดกลับมาที่ประเทศไทยของเรานะครับทางผู้นำหรือว่าสสในพื้นที่จังหวัดอุบลเนี่ยก็บอกว่ากรณีของเนิน 745 ที่อยู่ฝั่งไทยเราครับกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีระยะทางไกลมากเวลาจะเดินลาดตระเวนก็ต้องใช้เวลาเดินเท้ากว่า 8-9 ชั่วโมงซึ่งถึงแม้ว่าขณะนี้เราจะสามารถตัดถนนขึ้นไปบริเวณเนิน 745 ได้แล้วแต่ด้วยงบประมาณและก็ลักษณะที่เสียเปรียบก็เป็นจุดอ่อนของกำลังพลไทยเรานะครับเนื่องจากเขมรเองก็มีการทุ่มงบประมาณมหาศาลเลยกับการสร้างถนนเส้นนี้ขึ้นมาแล้วเขาเองก็ไม่อยากเสียเส้นนี้ไปเหมือนกันแบบที่ว่าไม่สนใจงบประมาณใดๆทั้งสิ้นเลยเนื่องจากมีเงินสแกมเมอร์และก็ธุรกิจสีเทาเนี่ยมาหนุนหลังอยู่แล้วก็มีการคาดการณ์ออกมานะครับถ้าเกิดว่ามีการปะทะกันอีกครั้งหนึ่งบริเวณเนิน 745 จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าห่วงกันเลยทีเดียวครับเพราะมีชุมชนมีบ้านทุ่งสมเด็จบ้านแค่ดอนบ้านจันลาและก็บ้านแปดอุ้มที่อาจจะได้รับผลกระทบกับสถานการณ์ดังกล่าวนี่ก็เป็นกรณีของเนิน 745 นะครับฮุนเซนเขมรมีการทุ่มหมดหน้าตักไปเลยในการสร้างถนนกว้างกว่า 10 เมตร 10 เมตรถือว่ากว้างมากนะครับกว้างจริงๆนะคือรถถังอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยขึ้นไปได้ทันทีแล้วเหตุผลที่เขมรสร้างเพราะว่าเนินตรงนั้นมันเป็นเนินสูงมากนะครับ 745 เมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเล แต่ถึงอย่างไรเราก็ต้องตามเฝ้าระวังกันต่อแหละครับการที่เขมรทุ่มออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะมีนัยยะอะไรสำคัญหรือเปล่าส่วนอีกกรณีหนึ่งครับกับกรณีเนิน741ที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนั้นก็มีข่าวลือกันออกมาเลยครับว่าเขมรมีการยึดเอาไปแล้วหรือเปล่าแต่ล่าสุดครับข้อมูลที่ยืนยันออกมานั้นไม่เป็นความจริงและก็ฝ่ายความมั่นคงนั้นชี้แจงออกมาแล้วครับว่าพื้นที่เนิน741เนี่ยขณะนี้ทหารไทยเราครับยังคงควบคุมเอาไว้อยู่และก็เฝ้าจับตาท่าทีของกัมพูชาอย่างใกล้ชิดเลยซึ่งก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดน่าห่วงนะครับเพราะทหารไทยเราเนี่ยเตรียมแผนปกป้องและก็ป้องกันพื้นที่ไว้อย่างรัดกุมเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันอันนี้ถือว่าเราก็ยังอยู่จุดสูงข่มเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะต่ำกว่าเขมรเนี่ยประมาณ4เมตรเขมรคุมเนิน745เราคุมเนิน741ซึ่งระยะทางห่างกันเนี่ยประมาณ6กิโลเมตรก็ถือว่าห่างกันอยู่แต่ในมิติของอาวุธวิถีโค้งเอยวิถีตรงเอยเนี่ยน่าจะไปถึงกันได้กับบริเวณตรงนั้นเรียกว่ายังมีจุดที่เราสามารถค้ำยันกับเขมรได้บริเวณแนวชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่เขมรก็มีการเสริมทัพหนักหน่วงนะเติมกำลังพลไปเนี่ย800 คนในบริเวณพื้นที่ช่องบกบริเวณจังหวัดอุบลแล้วมันยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้กับเหตุการณ์ในพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับก็ยังมีอยู่เรื่อยมาที่ทหารกัมพูชาครับเดินถือปืนกลมาแล้วมองฝั่งทหารไทยเราเหมือนจะสังเกตการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมาเพียงเล็กน้อยนะมาคน2คนซึ่งการมาแบบนี้เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อการวางทุ่นระเบิดมากๆถ้าเกิดเขมรมา2คนคนหนึ่งเนี่ยอันนี้แหละครับมันเราต้องระวังไว้เลยเพราะไม่รู้เลยว่าเขมรจะไปจุดไหนบ้างแล้วมาแบบถือปืนกลมานะคนหนึ่งถือปืนกลคนหนึ่งถือปืน AK ซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของเขมรเองซึ่งแค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับก็ยังมีคลิปฐานกัมพูชาเนี่ยได้สกัดหินลงไปถึง 2-3 เมตรกับความลึกเพื่อที่จะทำหลุมบังเกอร์ขนาดใหญ่เลยนะครับอาจจะเป็นการรองรับของฝากจากไทยเราอย่าง F16 ที่ดูแล้วเขมรก็มีการเตรียมพื้นที่อย่างมั่นคงมั่นคงจริงๆนะครับเขาพยายามทำแต่ก็ถ่ายออกมาเยอะเหมือนกันนะทำให้เรารู้พิกัดรู้อะไรต่างๆนานาว่าเขมรมีการป้องกันอย่างไรและผมเองก็คิดว่าฝ่ายความมั่นคงไทยเราเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับในการแก้ปัญหาต่างๆของเขมรเองนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดจากพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับที่คงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะดูเงียบไปอยู่นิดนึงนะครับย้ำว่านิดนึงจริงๆนะแต่เขมรก็ยังมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องซึ่งเราก็ต้องตามติดตามต่อนะครับก็มีคลิปหลายๆคลิปที่เขมรอัพโพสต์ลงเหมือนกันเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกเรื่องราวนึงครับเรื่องราวนี้กลายเป็นว่าโบ๊ะแตกความจริงปรากฏไทยของเราทำถูกครับเพราะล่าสุด AOT จากฝั่งไทยเราเนี่ยมีการรายงานผลการสังเกตการณ์ครับยืนยัน 100% ว่าทุ่นระเบิดที่เราพบและก็ทหารไทยเราเหยียบที่ห้วยตามาเรียนั้นเป็นทุ่นระเบิดใหม่ซึ่งถูกลักลอบฝังในดินแดนไทยเรานี่เป็นการยืนยันชัดเจนจาก AOT ฝั่งไทยแล้วก็คาดว่าในพื้นที่เนี่ยยังจะมีอีกโดยเรื่องนี้นะครับเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยเองครับที่ออกมาประกาศผลรายงานการตรวจสอบของคณะผู้สังเกตการอาเซียนประจำประเทศไทยของเรานะครับต่อเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณพื้นที่ภูมะเขือในจังหวัดศรีสะเกษครับยืนยันชัดเจนออกมาว่าทุ่นระเบิดที่พบนั้นเป็นทุ่นระเบิดใหม่ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าอย่างแน่นอน ตามที่กัมพูชากล่าวอ้างมา โดยการตรวจสอบครั้งนี้ครับเป็นการตรวจสอบจากหน่วยวิศวกรรมของคณะ AOT นะที่ยังพบสัญญาณชี้ชัดว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นอาจจะมีการฝังทุ่นระเบิดเพิ่มเติมอีกก็เป็นได้นะครับและก็ยังไม่สามารถเข้าดำเนินการเก็บกู้ได้ทันทีเนื่องจากความเสี่ยงต่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เองคณะ AOT ครับยังได้ยืนยันพิกัดจุดพบทุ่นระเบิดทุกจุดด้วย GPS ที่มีความแม่นยำสูงเลยแล้วกลายเป็นว่าทุกตำแหน่งเลยอยู่ในดินแดนของไทยเราทั้งหมดไม่มีจุดใดอยู่นอกเขตแดนไทยเราโอ้โหเรื่องนี้ถือว่าโบ๊ะแตกกับฝั่งของเขมรนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยหัวหน้าคณะ AOT ครับได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือส่วนตัวของกัมพูชาหลังจากถูกทิ้งไว้ขณะถอนกำลังบริเวณพื้นที่ภูมะเขือก็พบหลักฐานต่างๆนานาที่มันเป็นเครื่องการันตีเชิงประจักษ์เลยว่าเขมรวางทุ่นระเบิดใหม่รอบพื้นที่จริงๆแล้วขณะเดียวกันนะครับทางทัพบกของเราเนี่ยก็บอกว่ายังพบพฤติกรรมฝ่ายกัมพูชาครับที่ให้ข้อมูลไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในหลายเวทีหรือว่าการหารือเนี่ยซึ่งมันส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการเจรจาและความเชื่อมั่นในกลไกความร่วมมือด้วยนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดจากฝั่ง AOT นะครับก็มีการสรุปออกมาแล้วหลังจากที่เรามีการเหยียบตั้งแต่น่าจะต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วเป็นข้อมูลที่ยืนยันจากคณะ AOT ของอาเซียนด้วยประจำประเทศไทยของเราแล้วเรื่องนี้นะครับมันจะถูกส่งต่อไปยังเวทีโลกอย่างแน่นอนอยู่ที่ว่าเวทีโลกพอส่งไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับเขมรนะครับเขมรจะโดนอะไรไหมจะโดนลงทันอะไรไหมเพราะว่าก็ยืนยันชัดเจนนะว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่ซึ่งประธานออตตาวาอย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ต้องมีการดำเนินการอะไรสักอย่างหนึ่งแหละเพราะเรายืนยันไปแล้วเนี่ยเขมรตอบโต้อะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่ยืนยันออกมาครับไม่ใช่ฝั่งไทยเราแต่เป็นคณะ AOT ของอาเซียนย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นของอาเซียนทั้งหมด10ชาติ11ชาติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นตัวกลางในการยืนยันครั้งนี้แล้วอย่างที่ผมบอกเลยครับมันจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคณะ AOT ไม่ได้มายืนยันให้กับเราว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่ถึงแม้ว่าเราจะบอกไปว่าทุ่นระเบิดใหม่ก็ตามแต่ว่าน้ำหนักต่อการพูดในเวทีโลกเนี่ยมันอาจจะยังไม่หนักพอนะครับซึ่งรอบนี้แหละมันอาจจะหนักพอก็ได้กลายเป็นว่าเขมรปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับโบ๊ะแตกจริงๆซึ่งหลังจากนี้คงต้องรอติดตามความคืบหน้ากันนะครับว่าจะมีมาตรการอะไรกดดันเขมรต่อบ้างถ้าเกิดอยากจะกดดันในมากที่สุดเนี่ยก็ต้องไม่ต้องส่งเงินไม่ต้องให้เงินสนับสนุนเลยเพราะเขมรรับเงินมาครับก็ทำอีกเล็กน้อยไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงความคืบหน้าล่าสุดกันบ้างกับการเร่งปักหมุดเขตแดนโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับที่คืบหน้ามาแล้วเนี่ย 43.75% ซึ่งก็เป็นทีมสำรวจระหว่างไทยเรากับเขมรเองนะครับบริเวณจังหวัดสระแก้วนะลงพื้นที่ปักหลักเขตแดนชั่วคราวในอำเภอโคกสูงครับและก็ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมและโดรนรังวัดเนี่ยปักหมุดร่วมกันเพื่อที่จะยืนยันเส้นเขตแดนตามมาตรฐานสากลซึ่งตอนนี้ก็สามารถวัดไปแล้วเนี่ย56 หมุดจากทั้งหมด128 หมุดคิดเป็น 43% นะครับรวมไปถึงบินโดรนสำรวจครบ7เที่ยวบินระยะทาง 4.07 กิโลเมตรคิดเป็นทั้งหมดเนี่ย 98% ซึ่งการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับเขมรเถียงไม่ออกเลยนะเพราะว่าเรามีการใช้ดาวเทียมใช้โดรนแล้วก็ใช้แผนที่ตามหลักสากลแต่ก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับว่าพื้นที่ตรงไหนมันจะเป็นของไทยเราในพื้นที่บ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วเพราะอย่างที่บอกแหละดาวเทียมลงตรงไหนก็ลงตรงนั้นส่วนในจังหวัดโซนจันทบุรีนะครับจะเป็นจุดแรกเลยที่จะมีการสร้างรั้วตอนนี้ก็มีความคืบหน้าแล้ววันนี้ก็จะมีปักหมุดร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรออัปเดตกันหลังจากนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างนะครับมาโยกกันที่ฝั่งกองทัพภาคที่3กันนะครับบริเวณชายแดนจังหวัดตากหรือว่าชายแดนตรงข้ามกับพม่านั่นเองรายงานล่าสุดเลยครับทางกองทัพภาคที่3เองก็มีการยกระดับคุมเข้มแนวชายแดนนะเพื่อที่จะป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยของฝั่งไทยเราซึ่งก็เป็นรายงานจากจังหวัดตากนะครับกับกองกำลังนเรศวรเองพร้อมกับอาวุธปืนหนักนะครับมีทั้งรถถังยานเกราะที่นำกำลังพลนั้นออกลาดตระเวนแนวชายแดนเข้มงวดมากยิ่งขึ้นแล้วก็วางกำลังตามจุดล่อแหลมต่างๆเพื่อที่จะป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยของเขมรและก็การลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการยิงข้ามมาเหมือนกระสุนเนี่ยแฉลบมาโดนฝั่งไทยเรา5หลังคาเรือนนะครับบริเวณจังหวัดตากอำเภอแม่สอดซึ่งกองกำลังนเรศวรก็ยิงกระสุนควันครับเตือนไปอยู่1รอบและก็ได้เพิ่มมาตรการเฝ้าระวังตามแนวชายแดนรวมถึงเพิ่มรอบในการลาดตระเวนด้วยทั้งกลางวันและก็กลางคืนและยังมีการเตรียมความพร้อมตอบโต้หากสถานการณ์เนี่ยขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าพร้อมในพื้นที่กองทัพภาคที่3เพราะได้รับการ support จากหลายหน่วยเลยครับไม่ว่าจะเป็นอากาศยานไร้คนขับสำหรับตรวจการระยะไกลหรือว่าจุดตรวจการลาดตระเวนเพื่อเสริมสร้างด้านข่าวกรองและการแจ้งเตือนล่วงหน้าโดยโซนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงแต่ว่าเราก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดอาวุธหนักหลุดเข้ามาจริงๆเนี่ยถือว่าน่ากลัวนะในชายแดนพม่าเล่นกันหนักจริงๆนะครับซึ่งเราก็มีมาตรการเตรียมเฝ้าระวังเช่นเดียวกันกับกรณีนี้ยังไงก็เหมือนเดิมครับส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องทหารไทยในแนวหน้าและก็พี่น้องชาวไทยเราในพื้นที่แนวเขตชายแดนทั้งภาค1ภาค2และก็ภาคที่3แต่ที่หนักใจที่สุดเนี่ยผมคิดว่าภาคที่2นะยังมีคลิปออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่าเขมรก็ยังตีมึนยังดื้อด้านและยังแบบสร้างบังเกอร์ขุดบังเกอร์กันทุกวี่ทุกวันไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยก็ยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าใจเขมรได้จริงๆนะครับปะทะกันรอบนี้แล้วเนี่ยเสียหายหนักแต่ไม่ได้เกรงกลัวทหารไทยเราเลยตามแนวพื้นที่เนี่ยเขมรก็จะมีเสียงดังจะมีการข่มขู่แล้วอาวุธในการเดินลาดตระเวนเนี่ยก็มีทั้ง RPG มีทั้งอาวุธหนักต่างๆนานาแล้วก็มีการเพิ่มจำนวนคนในการลาดตระเวนด้วยอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตและติดตามให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันทุกวันเลยเกี่ยวกับกรณีแนวเขตชายแดนของไทยเราและสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเซียนสนามของเราด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
มันพูดวิทยุแล้วครับ
พูดไทยได้ไหมพูดไทยได้ไหม
บ่นเหี้ยอะไร